มาวันนี้ที่แท้จริงคือมาในนาม พรรคก้าวไกลนะครับเรียนว่า จากการที่รับฟัง ก็ทราบว่ามีความกังวลมีความห่วงใย นะครับของ เอ่อการจัดการศึกษาของประเทศจากองค์กรครู ซึ่งทราบว่าหลอมรวม อยู่ในเครือข่ายนี้หลายองค์กรทั่วทั้งประเทศนะครับ เรียนนี้ครับว่าร่างพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้เนี่ย ได้มีการนำเข้าสภามา ถึงสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งเข้ามาก็ได้รับเสียงคัดค้าน ได้รับการ ให้ข้อสังเกตท้วงติงทางรัฐบาลก็ขอถอนออกไปพักหนึ่งนะก็ไปปรับแก้จากใบรับรองเป็นใบอนุญาต จากหัวหน้าสถานศึกษาเป็นผู้บริหารสถานศึกษา นะครับแต่อย่างไรก็ตามมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้แก้ไข ได้ทราบว่า ฝ่ายที่ยกร่างที่รับผิดชอบจากกฤษฎีกาซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาล ก็ได้บอกว่า ให้มาแก้ในชั้นกรรมาธิการครับร่างนี้ และก็นำเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ในรัฐสภาหรือที่ประชุมร่วมสสสวนะครับเพราะเป็นกฎหมายปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญหมวดสิบหกนะครับต้องให้การพิจารณากฎหมายปฏิรูปนี้ในที่ประชุมร่วมสสสว นะครับเป็นวาระที่หนึ่ง ในชั้นรับหลักการ นะครับก็มีการอภิปราย เสนอแนะท้วงติง ให้แนว ในการปรับปรุงแก้ไขมากมายนะครับ ใช้เวลา น่าจะเต็มวัน และก็ลงมติและเรียนว่าพรรคก้าวไกล น่าจะเป็นพรรคเดียวที่ไม่รับหลักการเพราะเราเห็นว่าควรจะแก้ไข ให้ครอบคลุมให้ร้อยรัดให้เหมาะสมมากกว่านี้ นะครับในสิ่งที่เรียกร้อง ของเพื่อนครูหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายรวมทั้งสหภาพนักเรียนผู้ปกครองนะครับซึ่งพรรคก้าวไกลก็รับฟังทั้งหมดและก็เห็นว่ามันยังต้องแก้ไขมากเราก็ไม่รับหลักการแต่อย่างไรก็ตามพรรคก้าวไกลเองก็เคารพในเสียงข้างมากของรัฐสภาเราก็พร้อมที่จะเป็นกรรมาธิการ ด้วยข้อความที่ว่าไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการพรรคก้าวไกลก็ส่งตัวแทนของพรรค ในสัดส่วนของพรรคไปเป็นกรรมาธิการสามท่าน นะครับประกอบกับกรรมาธิการที่มาจากรัฐบาลกรรมาธิการที่มาจากสสรัฐบาล กรรมาธิการที่มาจากสวหรือวุฒิสภาและกรรมาธิการที่มาจากฝ่ายค้านนะครับในชั้นกรรมาธิการ ก็มีการพิจารณา นะครับแบ่งออกเป็นช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่หนึ่งพระราชบัญญัตินี้เสนอเข้ามาหนึ่งร้อยสิบมาตรา นะครับเจ็ดหมวดกับหนึ่งบทเฉพาะกาล หนึ่งร้อยสิบมาตรา นะ ในกรรมาธิการ ได้ กำหนดแนวทางในการพิจารณาโดยการ ให้กรรมาธิการแต่ละท่านเนี่ย นะพิจารณาแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะให้ข้อสังเกต นะ ให้ ข้อเสนอในการปรับปรุงแก้ไข ทุกมาตราโดยไม่ลงมติ นะครับก็มีเสนอแนะจนพรุนไปหมดแล้วครับแทบทุกมาตรา แทบทุกมาตรา ไป ร่วมเกือบปีนะครับประมาณห้าสิบกว่าครั้งห้าสิบวันในการพิจารณา ก็จะเห็นว่าครบร้อยสิบมาตรา จึงมีการนัด มาลงมติ นะครับถึงมานัดลงมติเรียนนี้ครับว่าการกลับมาลงมติเนี่ย ในช่วง มาตราที่หนึ่งหรือเริ่มตั้งแต่ชื่อพระราชบัญญัติจนถึงมาตราที่สี่สิบเนี่ย นะคณะกรรมาธิการก็มีการอภิปรายเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็ลงมติ นะครับลงมติ ในช่วงสี่สิบมาตราแรกเนี่ย ก็เป็นไปด้วยเหตุด้วยผลและลงมติที่เป็นไป เรียกว่าตามธรรมชาติตามความคิดเห็นของคนที่รับฟังเหตุรับฟังผลทั้งหลาย ก็ปรากฏว่า สี่สิบมาตราแรกเนี่ยมีแก้ไขสามสิบมาตรา มีตัดออกสามมาตรามีเพิ่มเข้าหนึ่งมาตรานี่ในสี่สิบนะครับ นี้จากสี่สิบเอ็ดไป นะเท่าที่